สวัสดีครับวันนี้เอาต้นสีเหลืองนะครับกิ่งคู่นะครับผมมาให้ชมนะครับต้นนี้นะครับมีลักษณะเป็นกิ่งนะครับคู่ขึ้นมาสองข้างนะครับสองอันนะครับแล้วผมก็ได้เสียบยอดสีเหลืองไว้นะครับ นะครับยอดนี้นะครับแก่แล้วนะครับผมแล้วก็ตัดทดเรียบร้อยนะครับยอดกำลังแตกใหม่เลยนะครับ ท่านก็เอาไปเลี้ยงอีกสักหน่อยนะครับดอกมันก็จะออกนะครับเนี่ยผมตัดทดตัดตัดกิ่งตกแต่งไว้ให้แล้วนะครับ ก็อยู่ในกระถางสิบสองนิ้วนะครับผมสิบสองนิ้ว ก็เตรียมกระถางแล้วนะครับท่านต้องไปขึ้นกระถางสิบหกนิ้วสิบแปดนิ้วนะครับผมนะตัวนี้นะครับผม ดอกสีเหลืองนะครับเป็นเหลืองทรัพย์เจริญนะครับเหลืองทรัพย์เจริญสวยงามมากๆนะครับผมพุ่มก็จะใหญ่ด้วยนะนะครับเพราะว่าลักษณะการตกแต่งพุ่มไว้เนี่ยนะครับอนาคตนะครับท่านก็จะได้พุ่มนะครับ อ่า กว้างอยู่นะครับใหญ่อยู่นะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้แหละนะครับสวยงามนะครับผม ก็ราคานะครับผมเสนออยู่ที่นะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทส่งฟรีนะนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทส่งฟรีต้นนี้นะครับสีเหลืองนะครับผม เนาะ โอเคครับผม อ่ามาอีกต้นหนึ่งนะครับต้นนี้คือเป็นดอกแฟนซีนะครับผมเป็นไม้สองชั้นนะครับ อ่าไม้สองชั้นเนี่ยมันจะดีตรงที่ว่านะครับ มันจะขึ้นมาอีกระดับหนึ่งก็จะเห็นดอกนะครับแล้วข้างบนก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่งเป็นดอกอีกชั้นหนึ่งนะครับเป็นแฟนซีนะครับตัวนี้นะครับก็มีกี่สีไม่รู้ผมจำไม่ได้เนาะน่าน่าจะสองถึงสามสีอยู่นั่นนั่นแหละครับตอนนี้ก็กระถางสิบสองนิ้วนะครับผมกระถางสิบสองนิ้วเหมือนกันนะครับแต่ ความโตความใหญ่ก็นะครับ พอประมาณอยู่นะครับต้นนี้นะครับ ต้นนี้ผมขายอยู่ที่เจ็ดร้อยนะครับส่งฟรีนะครับเจ็ดร้อยส่งฟรีนะครับผม อ่า ดอกนี่เป็นแฟนซีนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรดอกอะไรนะนะครับ แต่ว่าสวยสวยแน่นอนนะครับผมโอเคครับ อ่าอีกต้นหนึ่งนะครับผมก็เป็นโกลเด้นชิคาด้านะครับนี่ต้นนี้นะครับผม โกลเด้นชิคาด้านะครับอยู่ในกระถางสิบหกนิ้วนะครับผมนี่โขดก็ใหญ่ประมาณนี้นะครับผมสูงก็เกือบเกือบเมตรเหมือนกันแหละนะครับต้นสีเหลืองนั่นก็สูงเกือบเกือบเมตรเหมือนกันนะครับ อ่าโกลเด้นชิคาด้ายอดเริ่มแตกแล้วนะครับนี่นะครับเสียบนานแล้วครับติดนานแล้วเนี่ยจนแผลกลืนแล้วนะครับแต่ผมตัดยอดให้นะครับเพื่อที่จะให้มันรัดลูกเอ่อยอดรัดขึ้นมานะครับให้มันได้หลายช่อนะครับแล้วก็แตกดอกขึ้นมานะครับ ตัวนี้อยู่ในกระถางสิบหกนิ้วนะครับผม ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ <laughs> คุณป้านะครับที่ อ่าบอกว่าอยากได้โขดใหญ่ๆเนาะเอาต้นต้นนี้ถ้าผมลดให้นะครับคุณป้านะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทเนาะนะครับกลับมาดูอีกครั้งก็ได้นะครับเนาะเพราะว่าวันนั้นมีขายอยู่สองต้นนะต้นหนึ่งใหญ่กว่าท่านบอกว่าอย่างนี้นะครับ <laughs> ไอ้ต้นนี้ยังไม่ได้เสียบนะครับพวกนี้ก็ยังไม่ได้เสียบนะครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเอาไว้เสียบแล้วผมจะมาจำหน่ายใหม่เนาะเป็นกิ่งตอนะครับพวกนี้นะครับ อ่ามาดูชุดเล็ก ๆ บ้างนะครับ มีไม่กี่ต้นนะครับ มีอยู่ประมาณสิบต้นนะไซส์กระถางแปดนิ้วนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าเป็นดอกอะไรนะครับ แต่ว่า เชื่อเถอะครับว่าสวยๆแน่ๆนะครับ สวยทั้งนั้นแหละครับนะฮะ ผมมีอยู่สิบต้นนะ ถ้าใครรับสามต้นก็สามต้นก็สามร้อยนะครับ ค่าส่งอีกแปดสิบห้าบาทนะครับ ค่าส่งแปดสิบห้าบาทเป็นสามร้อยแปดสิบห้าบาทนะครับ แล้วก็ ถ้าใครจะรับสิบต้นนะครับ ค่าส่งหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับ ถ้าสิบต้นนะนะครับ ผมมีอยู่ประมาณสิบต้นเนาะ แต่ถ้ามีคนเอาสิบต้นก็สามเอ่อสิบต้นมันก็จะค่าส่งก็จะถูกหน่อยนะครับ ก็ค่าส่งหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับผม นี่ไซส์ประมาณนี้นะครับ ผมโกยให้ดูแล้วนะครับ ใหญ่นะครับ ใหญ่ๆนะครับสิบต้นกิ่งก็เยอะนะครับ ต้นละร้อยนะครับสิบต้นก็หนึ่งพัน หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับผมอ่าขอบคุณครับอ่าเนี่ยนะครับ ผมจะพามาดูนะครับ นี่โขดมีแต่ประมาณนี้เลยนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ผมแต่งไว้แล้วนะครับนะ มีแต่ดอกสวยๆนั่นแหละครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ ก็มีอยู่ประมาณสิบต้นนะครับ อยู่สิบต้นนะครับ ก็หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับ ถ้ารับสิบต้นเนาะนะครับ อ่าศูนย์เก้าแปดศูนย์ศูนย์แปดสามศูนย์เจ็ดสี่นะครับศูนย์เก้าแปดศูนย์ศูนย์แปดสามศูนย์เจ็ดสี่ จากช่อง Bakhthong channel เด้อสวัสดีครับ